เฮ้ยจองมาดีมาให้กู
ดีทางให้เราหน่อยนะ
เขาบอกจะถ่ายกัน
ไปข้างหน้าเลย แล้วไปอยู่ข้างหลัง บ่ค่อยจะ
เออเฮ้ย ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องใจมาชวนผม You want to know about paradise? This town is very hard to find. Sunshine is bright all the time. เกาะสมุย เป็นแค่เพียงเกาะดินอยู่เคียงน้ำหวานทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใครเกาะบ้านผม มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิงชะมดที่สนว่างไวและลิงบ้านผมมันดังอยู่ไกลไม่มี